วันนี้เราจะมาเจาะลึกประเด็นที่เหมือนเป็นดาบสองคมใจกลางพุทธศาสนาเลยนะคะ เรื่องของลาภสักการะค่ะ คือด้านหนึ่งเนี่ยมันก็คือปัจจัยสี่เป็นสิ่งจำเป็นที่ทำให้พระสงฆ์ท่านดำรงชีวิตอยู่ได้ แต่อีกด้านหนึ่งซึ่งน่าสนใจมาก คือพระไตรปิฎกกลับบอกว่าสิ่งเดียวกันนี้แหละ คือภัยคุกคามระดับวิกฤต ที่แบบทำลายชีวิตนักบวชให้พังไปเลยก็ได้ มันเป็นอะไรที่ขัดแย้งกันมากๆเลยค่ะ
ใช่ครับ ประเด็นที่เราจะมาคุยกันวันนี้มันน่าสนใจตรงนี้แหละครับ คือเราจะมาดูกันว่า ระบบที่พระพุทธองค์ทรงวางไว้เพื่อจัดการเรื่องนี้เนี่ย มันซับซ้อนแล้วก็ลึกซึ้งแค่ไหน เราจะมองผ่านสามมุมหลักๆนะครับ มุมแรกคือ ธรรมชาติจริง ๆ ของมันคืออะไร ทำไมมันถึงอันตรายขนาดนั้น สอง คือกฎเกณฑ์ที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อควบคุมมัน และ สาม เราจะไปดูเคสจริง ๆ จากบุคคลในพระไตรปิฎกเลย ว่าใครรับมือสำเร็จ ใครล้มเหลว
โอเคค่ะ งั้นเราเริ่มกันที่ตัวภัยคุกคามก่อนเลยดีกว่า ตกลงว่ามันเลวร้ายแค่ไหนกันคะ ในพระไตรปิฎกท่านใช้คำอธิบายความรุนแรงของมันไว้ยังไงบ้าง
โอ้โห ท่านใช้ภาษาที่ต้องบอกว่า รุนแรงแล้วก็เฉียบขาดมากครับ ไม่มีประนีประนอมเลย คำแรกที่เด่นมากๆ คือ ทารุโน
ทารุโน
ครับ แปลตรงตัวเลยว่า ทารุณ โหดร้าย ไร้ความปราณี ภาพที่ท่านต้องการจะสื่อก็คือ เมื่อลาภสักการะมันคราบงำจิตใจใครแล้วเนี่ย มันจะไม่เหลือที่ให้ความดีงามอื่น ๆ เลยครับ มันจะยึดพื้นที่ทั้งหมด
โห ทารุณแค่คำแรกก็หนักแล้วนะคะ นี่ไม่ใช่แค่สิ่งรบกวนสมาธิแล้ว แต่มันเป็นพลังที่แบบเป็นปฏิปักษ์ต่อชีวิตทางธรรมเลย แล้วมีอีกไหมคะ
มีครับ คำที่สองคือกตุโก แปลว่าเผ็ดร้อน มันให้ภาพของความเจ็บปวดทรมานที่ค่อยๆ กัดกินอยู่ข้างในเนี่ยครับ ไม่ใช่เจ็บปวดปุบปับนะ แต่เหมือนพิษที่ซึมลึก ค่อยๆ แผ่เผาจิตใจเราไปเรื่อยๆ
โหดร้ายแล้วก็ยังเป็นพิษที่ออกฤทธิ์ช้าๆด้วย
และคำสุดท้ายพรุโส แปลว่าหยาบคลาย
หยาบคลาย
ครับ คือมันทำลายความละเอียดอ่อนของจิตใจ จากที่เคยสงบเยือกเย็นก็จะกลายเป็นจิตที่หยาบกระด้าง คิดแต่เรื่องผลประโยชน์ การได้การเสีย พอสามคำนี้มารวมกันนะ ชัดเลยครับว่า ลาภสักการะไม่ใช่แค่อุปสรรค แต่มันคือกำแพงที่ขวางการบรรลุธรรมเลย
สิ่งที่น่าทึ่งคือความแม่นยำทางจิตวิทยานะคะ ท่านไม่ได้แค่บอกว่าความโลภไม่ดี แต่ท่านชำแหละให้เห็นกลไกการทำงานของมันเลย แล้วท่านมีอุปมาอะไรที่ทำให้เราเห็นภาพชัดขึ้นไหมคะ
มีอุปมาที่ทรงพลังมากครับ คือเรื่องเบ็ดเกี่ยวเหยื่อ ท่านเปรียบว่าพวกลาภสักการะต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นของคำสรรเสริญ ชื่อเสียงเนี่ย มันก็เหมือนเหยื่อ ที่พรานเบ็ดเอามาล่อปลา
อ๋อ อ
มันดูสวยงามน่ากิน แต่สิ่งที่ซ่อนอยู่ข้างในคือตัวเบ็ดที่แหลมคม ซึ่งก็คือตัณหาในใจเรานั่นเอง
น่าสนใจอะค่ะ แล้วอะไรคือตัวจุดชนวนที่ทำให้เบ็ดมันเกี่ยวปากเราล่ะคะ
จุดนั้นคือสิ่งที่เรียกว่า อัสสาทะ หรือความยินดีพอใจครับ ทันทีที่ภิกษุกลืนเหยื่อนั้นเข้าไปพร้อมกับความยินดีพอใจ ก็เท่ากับว่ากลืนเบ็ดเข้าไปด้วย
อ๋อ เข้าใจแล้ว
นี่คือหัวใจเลยครับ อันตรายที่แท้จริงมันไม่ได้อยู่ที่ตัววัตถุนะ แต่อยู่ที่ความยินดีในใจเราต่างหาก ที่ไปกระตุ้นให้เบ็ดมันทำงาน พอเรากลืนเข้าไปแล้ว ก็คือจบ สูญเสียอิสรภาพไปเลย เหมือนปลาที่ถูกลากไปไหนก็ได้
พอเบ็ดเกี่ยวแล้วมันทำลายเราจากข้างในยังไงต่อคะ มีภาพที่ชัดกว่านี้อีกไหม
มีครับ และเป็นอุปมาที่น่ากลัวที่สุดอันหนึงเลย คือ เชือกขนหางสัตว์
เชือกขนหางสัตว์
ครับ ท่านเปรียบว่าลาภสักการะ เหมือนเชือกที่ทำจากขนหางม้า ที่ทั้งเหนียวและคมมาก พอเอาเชือกนี้มาพันที่แข้ง มันจะค่อยๆ บาดลึกลงไปทีละชั้นชั้นอย่างเป็นระบบเลย
เป็นระบบเลยเหรอคะ หมายความว่ามันมีลำดับขั้นในการทำลายล้าง
ใช่ครับ มันคือการกัดกร่อนจากเปลือกนอกสุด เข้าไปถึงแก่นกลางของจิตวิญญาณเลย ลำดับขั้นมันชัดมาก ขั้นแรก เชือกจะตัดผิวหนัง
ผิวหนัง
ซึ่งก็เปรียบเหมือนการทำลายศีล ความสำรวมภายนอก พฤติกรรมเริ่มดูไม่ดี ขั้นที่สองพอทะลุผิวหนังก็จะตัดเนื้อ นี่คือการทำลายกุศลจิต หรือความดีในใจ ความเมตตาเริ่มหายไป ขั้นที่สามลึกลงไปอีกคือตัดเอ็น คือทำลายความเพียร ความมุ่งมั่นในการปฏิบัติจะหย่อนยาน
แล้วขั้นที่สี่ล่ะคะ
ขั้นที่สี่คือ ตัดกระดูก เปรียบเหมือนทำลายโครงสร้างหลักของจิตเลยครับ คือสมาธิและปัญญา
โอ้ มันเป็นการกัดกินอย่างช้าๆ ต่อเนื่องถ้าเผลอคือจบเลย แล้วขั้นสุดท้ายล่ะคะ
ขั้นสุดท้ายคือ ไปถึงเยื่อในกระดูก นั่นคือการทำลายล้างไปจนถึงแก่นแท้ของจิตที่บริสุทธิ์แล้วครับ เป็นภาวะที่ยากจะเยียวยาได้
พอเห็นภาพแบบนี้แล้วเข้าใจเลยค่ะว่าทำไมแค่คำสอนว่าอย่าโลภมันถึงไม่พอ
ใช่ครับ เพราะมันเป็นปัญหาเชิงระบบที่ต้องมีทางแก้เชิงระบบเช่นกัน
และนั่นก็คือที่มาของพระวินัยที่เป็นเหมือนกฎหมายเข้ามาจัดการเรื่องนี้โดยเฉพาะ ถูกไหมคะ
ถูกต้องเลยครับ นี่คือการเปลี่ยนจากภาคทฤษฎีมาสู่ภาคปฏิบัติแล้ว เพราะพุทธองค์ไม่ได้แค่สอน แต่ท่านทรงออกแบบสิ่งที่ผมอยากจะเรียกว่า วิศวกรรมพฤติกรรมศาสตร์ขึ้นมาเลย โดยเฉพาะกฎที่เกี่ยวกับการจัดการของส่วนเกิน หรืออติเรก
อย่างเช่นกฎที่ว่า ภิกษุสามารถเก็บอติเรกจีวร หรืออติเรกบาท คือของส่วนเกินที่ได้มา ไว้กับตัวเองได้ไม่เกิน สิบ วัน ถ้าเกินเมื่อไหร่ ของสิ่งนั้นจะกลายเป็นของผิดกฎหมายทันที แล้วก็ต้องอาบัติที่เรียกว่า นิสักขคียปาจิตตี
ใช่ครับ และความพิเศษของอาบัตินิสสัคคิยปาจิตตีก็คือมันเป็นอาบัติประเภทเดียวที่บังคับให้ต้องสละสิ่งของนั้นก่อนถึงจะปลงอาบัติได้ ซึ่งกระบวนการปลงอาบัตินี้แหละครับ คือหัวใจของวิศวกรรมพฤติกรรมศาสตร์ที่ว่า
แต่เดี๋ยวก่อนนะคะ เท่าที่เข้าใจคือ กระบวนการมันคือการนำของไปสละต่อหน้าสงฆ์แล้วสงฆ์ก็จะคืนของชิ้นนั้นกลับมาให้ใช่ไหมคะ มันดูเหมือนเอ่อเป็นแค่พิธีกรรมหรือเป็นช่องโหว่หรือเปล่าคะ คือให้ไปแล้วก็ได้คืนทันที มันจะเปลี่ยนอะไรในใจได้จริงๆหรอ
นั่นคือคำถามที่ยอดเยี่ยมมาก และชี้ไปที่แก่นของความฉลาดในการออกแบบระบบนี้เลยครับ ถูกต้องครับ ภิกษุได้วัตถุชิ้นเดิมกลับมา แต่สิ่งที่เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงคือ สถานะทางจิตวิทยาที่มีต่อของสิ่งนั้น
สถานะทางจิตวิทยา
ครับ ก่อนทำพิธีของชิ้นนั้นคือของกูโดยสมบูรณ์แบบ แต่หลังจากผ่านกระบวนการสละและรับคืน ของชิ้นเดียวกันนั้นได้กลายเป็นของที่สงฆ์อนุญาตให้ใช้ไปแล้ว ความรู้สึกเป็นเจ้าเข้าเจ้าของมันถูกทำลายลงด้วยกระบวนการนี้ มันคือการบังคับให้ปล่อยมือทางกายภาพเพื่อฝึกให้เกิดการปล่อยวางทางจิตใจ
อ๋อ เข้าใจแหละ มันคือการ reset ทางจิตวิทยานี่เอง เป็นพิธีกรรมที่บังคับให้เราต้องยอมรับต่อหน้าคนอื่นว่าเราทำผิดกฎ แล้วก็สละความเป็นเจ้าของในสิ่งนั้น แม้จะแค่ในเชิงสัญลักษณ์ก็ตาม แล้วมันจะมีอีกขั้นตอนด้วยใช่ไหมคะ ที่เรียกว่าวิกัป
ใช่ครับ เพื่อป้องกันไม่ให้ความรู้สึกเป็นเจ้าของมันงอกกลับขึ้นมาอีก พระวินัยจึงกำหนดให้ทำวิกัปหรือการทำให้เป็นของสองเจ้าของ โดยการฝากความเป็นเจ้าของส่วนหนึ่งไว้กับภิกษุรูปอื่น ผลก็คือทุกครั้งที่จะใช้ของชิ้นนั้น มันจะรู้สึกเหมือนยืมเข้ามาใช้อยู่ตลอด ไม่ได้รู้สึกว่าเป็นเจ้าของร้อยเปอร์เซ็นต์อีกต่อไป
กฎเกณฑ์พวกนี้น่าทึ่งมากค่ะ แต่ดิฉันอยากรู้ว่ามันใช้ได้ผลจริงแค่ไหนในสนามจริง เรามีกรณีศึกษาจากพระไตรปิฎกไหมคะ ว่าใครรับมือเรื่องนี้ได้ดี แล้วใครที่ล้มเหลว
มีตัวอย่างที่ชัดเจนมากครับ เรามาเริ่มจากฝั่งที่ประสบความสำเร็จสูงสุดก่อนเลย คือพระศรีวลี ท่านคือตัวแทนของปรัชญา มีแต่ไม่ติด
มีแต่ไม่ติด
ครับ ท่านเป็นเอตทัคคะ หรือผู้เป็นเลิศทางผู้มีลาภมาก คือไม่ว่าจะไปที่ไหนก็จะมีคนเอาของมาถวายมากมายเสมอ
ท่านจะมันถูกมองเหมือนเป็นแม่เหล็กดึงดูดโชคลาภ
ใช่ครับ แต่ประเด็นสำคัญที่สุดคือ ท่านไม่เคยยินดีหรือยึดติดในลาภนั้นเลย ท่านมองมันเป็นเพียงเครื่องมือ เพื่ออำนวยความสะดวกให้ส่วนรวม อย่างเวลาที่พระพุทธเจ้าต้องเสด็จไปในที่กันดาร ถ้ามีพระศรีวิลีไปด้วย ก็จะไม่มีใครลำบากเรื่องอาหารเลย
ซึ่งมันน่าคิดนะคะ เพราะภาพลักษณ์ของท่านในปัจจุบัน กลับกลายเป็นเทพเจ้าแห่งโชคลาภที่คนสวดคาถา ณชาลีติ เพื่อขอความร่ำรวยให้ตัวเอง ซึ่งมันดูจะตรงข้ามกับคุณธรรมที่แท้จริงของท่านโดยสิ้นเชิงเลย
เป็นความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนอย่างน่าเสียดายครับ เพราะมันเป็นการลดทอนคุณค่าของพระอรหันต์ให้เหลือแค่เครื่องมือสนองตัณหาทางโลก ซึ่งถ้าเราไปดูอีกท่านหนึ่ง คือพระมหากัสสปะ เราจะเห็นอีกขั้วหนึ่งที่ต่างออกไปเลย
ท่านเป็นยังไงคะ
พระมหากัสสปะคือตัวแทนของการไม่รับเพื่อความปลอดภัย ท่านเป็นผู้ถือธุดงค์อย่างเคร่งครัด ปฏิเสธลาภที่ไม่จำเป็น พระพุทธเจ้ายกย่องท่านว่าเปรียบเหมือนดวงจันทร์ คือให้แสงสว่าง แต่รักษาระยะห่างไม่เข้าไปคลุกคลีผูกพัน
เหมือนดวงจันทร์
ครับ มีเรื่องหนึ่งที่แสดงถึงปัญญาของท่านได้ดีมาก คือ ครั้งหนึ่ง มีเด็กห้าร้อยคน ตั้งใจจะถวายขนมแด่ท่านรูปเดียว ไม่ยอมถวายพระพุทธเจ้าและภิกษุรูปอื่นเลย
แบบนี้ท่านจะจัดการยังไงคะ รับไว้ก็ดูไม่เหมาะ ไม่รับก็น่าจะเสียน้ำใจเด็ก
ท่านฉลาดมากครับ ท่านรับขนมนั้นมา แต่แทนที่จะฉันเอง ท่านกลับน้อมนำลาภนั้นไปถวายต่อพระพุทธเจ้าอีกทอดหนึ่ง เพื่อให้เกิดการเฉลี่ยแบ่งปันแก่สงฆ์ส่วนรวม ในการทำครั้งเดียว ท่านรักษาน้ำใจเด็ก ถวายความเคารพพระศาสดา เกื้อกูลหมู่คณะ และแสดงออกถึงความไม่ยึดมั่นในลาภของท่านเอง
ๆ สุดยอดจริงๆค่ะ แล้วฝั่งของความล้มเหลวที่ชัดเจนที่สุดล่ะคะ
แน่นอนครับ คือพระเทวทัต ท่านคือบทเรียนราคาแพงของเรื่องนี้เลย จุดเปลี่ยนสำคัญในชีวิตท่าน คือตอนที่ไปแสดงฤทธิ์จนเจ้าชายอชาตศัตรูเลื่อมใสอย่างยิ่ง แล้วก็เริ่มถวายลาภสักการะให้ท่านวันละห้าร้อยสำรับทุกวัน สร้างวัดให้อย่างใหญ่โต
และลาภสักการะมหาศาลนี่เองที่กลายเป็นยาพิษ
ใช่ครับ มันไม่ได้เป็นแค่สิ่งรบกวนสมาธิสำหรับท่าน แต่มันกลายเป็นเชื้อเพลิงที่หล่อเลี้ยงความทะเยอทะยานของท่านให้ลุกโชนขึ้น จากจุดนั้นเองจิตใจท่านก็ถูกครอบงำด้วยความอยากที่จะปกครองสงฆ์แทนพระพุทธเจ้า
นำไปสู่จุดจบที่น่าเศร้า
พระพุทธเจ้าได้ตรัสเปรียบเทียบไว้อย่างเจ็บปวดว่า ลาภสักการะฆ่าบุรุษชั่ว เหมือนขุยไผ่ฆ่าต้นไผ่ หรือเหมือนลูกกล้วยฆ่าต้นกล้วย
ความสำเร็จทางโลกนี่เองที่กลายเป็นสิ่งที่ทำลายรากเหง้าความดีของท่านจนหมดสิ้น ฟังดูแล้วเหมือนว่านอกเหมือนจากกฎเกณฑ์ภายนอกแล้ว การสร้างภูมิคุ้มกันจากข้างในใจนี่สำคัญที่สุดเลยนะคะ
สำคัญที่สุดเลยครับ และเครื่องมือทางปัญญาสำหรับสร้างภูมิคุ้มกันที่ว่านี้ก็คือโยนิโสมนสิการ หรือการพิจารณาโดยแยบคาย ซึ่งมีหลักปฏิบัติที่ชัดเจนมากเรียกว่าปัจจเวกขณ
อ๋อ คือการพิจารณาปัจจัยสี่ก่อนใช้สอยที่เรามักจะได้ยินพระท่านสวดว่าปฏิสังขโยนิโสใช่ไหมคะ คนส่วนใหญ่อาจจะเคยได้ยินแต่ไม่เข้าใจจริง ๆ ว่าท่านกำลังทำอะไรกันอยู่
ถูกต้องครับ กระบวนการนั้นคือการรื้อถอนความหมายทางสังคมของวัตถุ ให้เหลือเพียงคุณค่าใช้สอยที่แท้จริงของมันเท่านั้น เป็นการฝึกจิตทุกวันทุกครั้งที่ใช้ปัจจัยสี่เช่นเวลาจะห่มจีวรก็ให้พิจารณาในใจว่า เราใช้จีวรนี้เพียงเพื่อกันหนาวร้อน กันเหลือบยุงลมแดด ไม่ใช่เพื่อความสวยงาม ไม่ใช่แฟชั่น
ค่ะ
เวลาจะฉันอาหารก็พิจารณาว่าเราฉันอาหารนี้ไม่ใช่เพื่อความเพลิดเพลิน แต่เพื่อให้ร่างกายนี้ดำรงอยู่ได้ เหมือนการหยอดน้ำมันที่เผาเกวียน ไม่ใช่เพื่อความอร่อย
มันคือการฝึกจิตให้มองทะลุเปลือกนอกของวัตถุ เข้าไปเห็นแก่นแท้ของมัน เป็นการสลายตัณหาที่เกาะอยู่กับเรื่องราวที่เราสร้างขึ้นมาห่อหุ้มสิ่งของต่างๆ
ใช่เลยครับ และนอกจากปัจเจเวกขันธ์แล้ว ก็ยังมีอีกสองเครื่องมือที่ทรงพลังมากคือ สันโดษหรือความพอใจในสิ่งที่มีอยู่ และยาถอนพิษที่แรงที่สุดคือ มรณานุสติ การระลึกถึงความตายอยู่เสมอ เพราะเมื่อเราระลึกว่าเราต้องตายแน่ๆ ชื่อเสียงเงินทองมันก็หมดความหมายไปแทบจะทันที
พอเรามองภาพรวมทั้งหมดแล้ว มันน่าทึ่งมากนะคะ ลาภสักการะคือบททดสอบที่อันตรายที่สุด เพราะมันมาในคราบของความดีและความสำเร็จ และระบบที่พระพุทธองค์ทรงวางไว้ก็ครบวงจรมากๆ ทั้งระดับกายภาพ คือกฎหมายพระวินัย ระดับสังคมคือการแบ่งปัน และระดับจิตวิญญาณคือการใช้ปัญญา
ใช่ครับ และเรื่องนี้ไม่ใช่แค่ประวัติศาสตร์โบราณนะ มันเชื่อมโยงกับยุคปัจจุบันของเราอย่างยิ่งยวดเลย
เรามาคุยเรื่องนี้กันหน่อยค่ะ เวลาที่เราเห็นข่าวเกี่ยวกับพุทธพาณิชย์ พระสงฆ์ใช้ของหรูหรา หรือวัดที่ดูเหมือนธุรกิจ เราพูดได้ไหมคะว่า สิ่งที่เรากำลังเห็นอยู่ คือความล้มเหลวของระบบที่เราเพิ่งคุยกันไปนี้เอง
พูดได้เลยครับ มันคือการพังทลายของระบบในหลายระดับ หนึ่ง. คือการลืมเลือนเจตนารมณ์ที่อยู่เบื้องหลังกฎเกณฑ์ พระวินัยกลายเป็นแค่พิธีกรรมที่ว่างเปล่า ไม่ได้ถูกใช้เพื่อขัดเกลาจิตใจ สอง. คือการละเลยการฝึกฝนภายใน การปัจเจเวกขนไม่ได้ถูกนำมาใช้อย่างจริงจัง เมื่อภูมิคุ้มกันภายในอ่อนแอ และกฎเกณฑ์ภายนอกถูกมองข้าม ก็เท่ากับว่าเราเปิดประตูรับภัยคุกคามนี้เข้ามาเต็มๆ
เป็นภาพสะท้อนที่ชัดเจนมากเลยค่ะ การกลับมาศึกษาและทำความเข้าใจระบบนี้อย่างลึกซึ้งจึงเป็นเรื่องที่สำคัญมากในยุคนี้
ใช่ครับ สุดท้ายนี้ผมอยากจะทิ้งท้ายไว้ให้คิดว่า เป้าหมายสูงสุดของการปฏิบัติในเรื่องนี้ ไม่ใช่การมีลาภมาก หรือการไม่มีลาภเลย แต่คือการไปให้ถึงจุดที่มีจิตที่เป็นอิสระจากลาภ ไม่ว่าลาภนั้นจะเกิดขึ้นหรือไม่ก็ตาม ดังพุทธพจน์ที่ตรัสไว้เป็นบทสรุปเลยนะครับว่า ลาภสักการะที่เกิดขึ้นแล้วจะครอบงำจิตของเราตั้งอยู่ได้ไม่ได้ นี่แหละครับคือชัยชนะที่แท้จริง ที่ทุกคนสามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตได้ ไม่ว่าจะเป็นนักบวชหรือฆราวาสที่ต้องเผชิญหน้ากับความสำเร็จในโลกปัจจุบันก็ตาม